เป็นโบโบ้เนาะ สองตัวนี่เป็ดลืมเลย
ล่องมานะปลาดึกเกยตื้นปลาบึกเกยตื้นอุ้ยนู่นนู่นนู่นขาวขาว คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เหมาะกับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กและคนโลกสวย ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำแก่เด็ก ส่วนคนโลกสวยควรกดออกจากวิดีโอนี้ เพราะนี่คือวิถีของการหาปลา ต้อมฟิชออน นั่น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 อยู่ตรงต้นอันนี้ ไม่แรดก็ทับทิมตัวเริ่มเลย นั่นนู่นไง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 อยู่เชือกนู่นไง โอ้ยิงไปติดกระชังนั่นน่ะนั่นน่ะเห็นไหมอยู่เชือก สับเลยไหม
ไหน
นู่นอยู่เชือกนั่นน่ะ
โอ้โห
ก็เลยพี่
ติดกระชัง
โดนกระชังนั่นพี่
ติดกระชัง ลงละ
นี่เดี๋ยวออกมาเดี๋ยวออกมา แรดหรือเปล่า
มาแล้ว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 
ใครจะนับ
ยังไม่เห็นตัว
ผมยังไม่เห็นปลาเลยตอนนี้
เมื่อกี้มันเข้ามาพุ่มนี่
ฝั่งติ๊กน่าจะมองเห็นน่ะทางนั้นน่ะ
เดี๋ยวก็มาพุ่มนี้
โอ้ยนี่พี่
ไหน
นี่อยู่นี่นี่
นั่นออกมาแล้ว
นี่ฝั่งผมนี่นี่
สับเลยนะ
มองไม่เห็น
นี่นี่นี่
กำลังเข้ามาอยู่กัน
เดี๋ยว
เอาไหม
อุ้ยมาเป็นฝูง
สองตัว
เอานะเดี๋ยว
มองไม่เห็นวะ
ผมเอาตัวหลังนะ
เอาเลย
เอาหนึ่งสอง ผมเอาตัวหลังนะ
เอาเลย
เอาหนึ่งสองสาม
โอ้
โอ้ยต่ำ
โดน
ของใครโดนสักคนไหมวะ
โดนน่ะขาวๆเนี่ย
ไม่โดนว่ะ
ก็อยู่ในปลาตัวนี้ผมมองไม่เห็นปลา
นี่ปลาอยู่ในหญ้านั่นน็อกอยู่เลยนั่น
สองตัว มันน็อกหรือเปล่า
น็อก
โดนไหม
ไม่โดนไม่โดน สองตัวยังอยู่เลยนั่น
นี่
เอกราช โอ้โห
โดน โดนเอกโดน
เอกราชโดนหนึ่งตัวแล้วครับ
เอกโดนใช่ไหม
โดนโดน
ไม่รู้ไม่โดนไหม
โดน
โดน
เดี๋
พี่วิ่งไปอย่างนั้น
ยวเขาพุ่มแล้ว
ไม่โดนไม่โดน
เฮ้ยเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
ไม่โดนพี่
เขาพุ่มนี้แล้ว
ไม่โดน
เข้าพุ่มตรงนี้นี่
นี่อยู่ข้างหน้านี่ปลาน็อก
ปลาน็อกปลาน็อก
ปลาน็อกปลาน็อก โอ้ยรู้อย่างนี้ไม่รีบดีกว่า ยิงโคตรหน่วงเลย นี่สองตัวอยู่นี่
พี่
พาเฉย
เอากระเป๋าใหม่ไหมพี่ต้อม
บอกเลยถึงแล้ว
พี่ยังเห็นปลาอยู่นี่ตอนนี้
นี่เข้าพุ่มนี้
อะไรวะ
ต่ำ
ไปตามสายเลยนะ
มันต่ำมันต่ำ นี่ยังอยู่สองตัวเลย
นี่พี่ต้อม
เห็นแล้วเห็นแล้วสองตัว
เดี๋ยวดึงพร้อมกัน ขึ้นปืนแม่ขึ้นปืนไหมพี่ ปืนแม่ยิงปืนยิงช่วยพี่ต้อมเลยนั่น
คุณประเด็นช่วยไปต่อ
ซ้อนสองเลยบ้า
เอาใจเย็น ทีละ เอาใจเย็นทีละตัว
โอ้โดนตัวใต้
ตัวบนไม่โดนเหรอ
ไม่
มานี่เร็ว
เขาพุ่มแล้ว
เร็วเร็วเก้า ฝ่ามือ
โอ้โห โดนแล้วตัวใต้อ่ะโดนตัวใต้โดนตัวเล็กเนี่ย
ว่าจะซ้อนสองไม่ตัวนึงมันอยู่สูงไหมตัวนึงไปทางนู้นละ
โอ้ปต้องกายขึ้นจังเดือนเลยข้างใน
แล้วทำไมไม่สับ
โอ้ได้ยินมันโดนอะไรกัน
ไปไหนอ่ะใส่ลูกไม่มีเงี้ยงสิ
อันนี้ หัวขาดเนื้อเว้ย
อะไรซ้ำปลาหรือว่ายังไง
ยิงนี่แหละ
ปนิน
ปลาเขาบ่
ใช่มันลอยมาเป็นคู่ไปไหนแล้วตัวนึง
ตัวใหญ่อะไปไหนเนี่ย
นั่นนี่ข้างหน้าน่ะขาวๆนั่น
นี่ไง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 
นึงเอ้ยเดี๋ยว
จะตีน
เดี๋ยว ไม่ใช่
ลงไปแล้ว
เดี๋ยวว่าลุกม
มันอั
นตามมา
ยู่เป็นคู่มัน
ใช่
ก็เป็นอะไรไม่รู้พันกระบอกเสร็จที่หลังเพื่อนตลอด
ไข่
ไม่ต้องเลี้ยงรีบอย่างนี้ไม่ต้องเลี้ยง เดี๋ยวก็ขึ้นมันอยู่ในพุ่มนี่แหละ
มีไอ้กาย
ใช่นึกว่าเอกโดนจ่ายวิ่งไปอย่างนั้นน่ะ
มีปลาขาวตัวหนึ่ง
เดี๋ยวเอาปลานิลก่อน
ต้องกายขึ้นเนียนๆกำลังสีสูบยาอยู่โอ้ย
เดี๋ยวไป
จานมาติ พี่จาน
เพื่อนกันนะ
เดี๋ยวเขาด่าคืน
เอา
พี่จาน
ไปไหนแล้ว
ดึงได้เปล่า
เฮ้ยบอกว่าหลุดไปแล้ว เอา ปลาค่อยไปไหนแล้ว เอา อุ๊ย
หลุดไหมซ้ำไหม
ไม่น่าหลุด
เต็ม
ไม่หลุด
ใหญ่อยู่
เต็ม
ตัวเท่าเมื่อวาน
เอาเต็มอยู่
ก็
ตัวใหญ่ไปไหนอ่ะ
มีอีกตัวนึงอะตัวขาวๆเมื่อกี้เห็นแวบๆไปไหนแล้วมั้ง
มีตัวใหญ่กว่านี้ดิ
เห็นอยู่กัน
ใช่ครับ
แต่บ่ได้ซับ
เห็นขาวๆตอนแรกนึกว่าปลาแรด ยิงกันตั้งหลายดอกกว่าจะโดน
พูดเล็กกว่าเมื่อวาน
มีอีกตัวนึงคู่กันใหญ่กว่านี้ ได้แล้วครับกับข้าว
เนี่ยกับตัวนึงเมื่อคืนนะ
อีกตัวนึงตัวใหญ่ มันหมานครับ ลอยคู่กันว่าจะซ้อนสองแล้วไม่ได้สอง
ใช่สวย
อีกตัวนึงมันอยู่
ตุ๊บตับมาหัน
โอ้เท่าหอยต้นเมื่อวานเลย
ไม่เล็กกว่า
เล็กตัว
มันหมานครับ
วันนึงให้กินไปอย่างนี้
ข้าวยามเย็นฮะนี่ทีมงาน
กำลังบ่นถึงกับข้าวแล้ว
เอาซับ
ไปไหนน่ะตัวหนึ่งไปไหนอ่ะ
แจ๋ว
พี่มันอยู่ในพุ่มนี้
อยากบอลได้
โหนับ 1 2นับ1
ขึ้นปืนพี่
2 3ด้วยกันจับไม่โดน
ไม่โดนทุกคนทุกคนเลยโดนไหม
กระสูบ
ไม่มีใครโดนเลยลบเลย
พี่ต้อมนี่ยิงหลังเพื่อนใช่ไหม
ไม่พี่จอมยิงก่อนเถอะ
ผมยิงก่อนเพื่อนแต่ลูกของผมมันหน่วงมันสาย200 ปอนด์ไง
เหมือนกันพี่ผมหน่วงก็ตกใต้ท้องปลาเลย200 ปอนด์เหมือนกัน
ยาบอลเปลี่ยนให้แล้ว
ใช่200 ปอนด์ นี่แหละอาจารย์ก็สอนให้ยิง200 ปอนด์
เป็นไงล่ะ
ไงล่ะ
ต้นคือบอ200 200เป็นจังใดล่ะ
นี่นะ200 ปอนด์อ่ะ
100นี่มาตรฐานแล้ว
ไม่หรอกขาด
เอาไว้เวลาดึงกลับไง
อืม
ปลาหรือหญ้า
จับเลย
ปลามันอยู่ในหญ้าต้นนี้
อุ้ยปลาติ๊กปลา
ใช่เหรอ เอ้ยโดน
โดน โดนติ๊กโดน
เขาไปไหนแล้ว
ไม่โดนพี่ไม่โดน
ปลามันหัน
แม่มอยู่โดนเสือไม่มันป่าไอ้ห่า
นิ่งกิบเลย
ทำไมกูมองไม่เห็นวะ
โดนพี่ไม่
เหมือนมันน็อกกันตอนแรกมันอยู่ด้วยกันเป็นคู่เลยยิงยังไม่ตกใจมันยังล่องมาเนียนๆเลย
อ๋อก็บ่นับ1 2 3แบบติ๊กเอ้ย
เออ
ไม่โดนเข้าไปในแล้ว
แล้วนี่เหรอติ๊ก
ไม่นองไม่น้อง
ไม่ใช่คู่มันเหรอ
น่าจะใช่นะ
คู่มันแหละ มันไม่ตื่นเลย
ใช่มันไม่ตื่นตอนที่เรายิงรวมกันไปมันก็ไม่ตกใจเลย
ยังลอยเนียนๆอยู่เลย
พอเขาบ่เห็นเลยเนี่ยมันตัวแรก
เอาปลาเก็บก่อนฮะ โย กับข้าวกับข้าว
ครับเลยครับ
ยิงกันตุ๊บตับตุ๊บตับไม่โดนอะไร โอเคครับผมมันหมา
ปลามันเป็นพญาตั้มเนี่ย
ได้พี่คือน่ารักแท้ ดักเด็กดักเลย ป้า ป้า ป้ามาถ่ายภาพนี้ไว้ให้หน่อย จะทำปกคลิปนี้
ทำปก
ใช่ ถ่ายให้หน่อย
ถ่ายมุมไหน
มุมนั้นก็ได้มุม
ทั้งหมดเหรอ
ไปสิเร็วๆจะกิ๊ก
เร็ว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 เดี๋ยวปลาจะขึ้นแล้วเนี่ย
บอกพี่เอกไว้แล้วพี่เอกก็ไม่ไป
เอาเขาจะถ่ายแล้ว
ทำปกคลิปแล้วอ่ะไม่มี
เอาเขาจะถ่ายแล้วเร็วๆถ่ายเร็วๆ
เพื่อนแม่
ถ่ายแล้ว เขาเรียก
อย่ามองกล้องดีให้เราเผลอ
ถ่ายยัง ถ่ายเร็วๆ เฮ้ย ได้ตัวนึงเหรอ ซ้ำไหมอ่ะ เดี๋ยวต้นได้ ปลานิลอีกตัวนึงแล้วฮะ มาเป็นคู่อีกแล้ว นี่ไงลอยขึ้นอืดอยู่นี่ตัวนึง ไปไหนแล้วคู่มันไปไหนแล้ว เพิ่งยิงเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอเสียงดัง เดี๋ยวซ้ำเดี๋ยวซ้ำเดี๋ยวขาดเนื้อ เอาเหรอ นั่นไงบอกแล้วมันจะขาดเนื้อ โอ้ยยังไม่ขาด ซ้ำไหม เอาชัวร์ไหม
อู้โดนท้องตัวน่ะ
เดี๋ยวชัวร์เดี๋ยวชัวร์ ยิงไม่โดนนี่ฮาเลยนะนี่ เคยยิงแต่ตัดน้ำพอมายิงเนียนๆนี่ ใช่
โอ้หนุ่มคุณบอก
โอ้โหเอา
ลากขึ้นมาที่
ฮะ
มันม้วน ครับ เขาเรียกอะไรนะ
เดี๋ยว
มันหมุนนะ
อันนี้ก่อนเอาสายผมดึงก่อน ได้ไหม เอา ปลาของเราหลุดแล้วนะ เห็นไหม ถ้าไม่ซ้ำเนี่ยไม่ได้กินนะเนี่ยติ๊ก ปลาเขาน่ะหลุดออกจากเชือกแล้วนั่นน่ะ อันนี้เป็นปลาผมไหมเนี่ยอยู่ในเชือกผมเนี่ย
นี่เดี๋ยวผมกินด้วย
เออ ฮะ ผลงานผมนี่ปลาอยู่เชือกผมนี่ หลุดออกจากเชือกเขาแล้วนี่
คู่มันวิ่งไปดู
โอ้ นี่เห็นไหม นี่ถ่ายไม่อยู่นี่ ปลาอยู่เชือกผมนะอยู่เชือกเขาไม่มีปลานี่เห็นไหม
เดี๋ยวก็หลุดเอาลงข้างล่าง
ขาดเนื้อไปแล้ว ดูฮะฝีมือนะต้นฮะโดนมินมินนะฮะนี่ถ้าไม่ซ้ำเรียบร้อยฮะนี่ขาดแผลอย่างเงี้ย
นี่ว่ามันบ่ถือปลา
นี่โอเคครับมันๆได้กับข้าวแล้วเรา2 แต้มครับ เก๋าปลาเขาเราที่
รุดแล้ว
ค่ำแล้วนะครับผมน่าจะได้มีผลงานแค่นี้ ตะวันตกดินแล้วได้ผลงานเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่าจะเอาไปทำเป็นเมนูอะไรนะครับวันนี้ ได้ปลา2 แต้มครับมาตอนเย็นๆกับน้องๆนะครับผม ได้เป็นนี่ไซโบ ไซสวยอยู่นะ ไปเดี๋ยวไปทำอาหารกินกันครับผมโอเคครับ
สายมา ที่ไปไผ่
<laughs>
ปลาอะไรฮะ
ปลานิ่น
อุ้ยตัวนั้นเหรอพี่ต้อม
ฮะ
คาใจอยู่ออกมาจากกระชังนึกว่าลมหัวกุด
บอกใหญ่เลยพี่
นี่ถามพี่เขาเนี่ย
ปลาเลย
ปลาดินเหรอพี่ตั้มว่าปลาดินเอ๊ะว่าปลาโดหรือเปล่าไม่รู้
ปนินเลย
แล้วมันอยู่นี่แล้วมันเข้าพุ่มอ่ะ
หมาปก
แบบน้าแล้วมันเข้าพุ่มมันหยุดจึ๊กเลยอ่ะ
เดี๋ยว
ฮะ
มันเป็น
ไม่ยิง
มองไม่เห็นกันสักคน
มันมองไม่ทันพี่มันมาเร็วมากเลย
มันพุ่งมาจากกระชังอ่ะ
อ๋อ นึกว่า
เหมือนมันหนีออกจากกระชังได้เพิ่งสำเร็จนะ
แล้วมันมาอยู่ที่ป่า
เอ้ยออกมาได้แล้วกู
จับโดนจับมานานเมื่อเข้าโลกคู่ขนานของพี่ไปแล้ว เข้าตรงนี้หายทุกตัวเลยพี่เข้าป่าเนี้ย
ระวัง สหรัฐยิงนิวเคลียร์มานะไฟจะดับ50 วัน
โอ้ยจะไปพูดเหมือนพ่อใหญ่นั่นไหลคุยกับพี่ติ๊กเอาพ่อใหญ่นั้น
เดี๋ยวไปทำอาหารกินกันนะ
อย่าไปวางกลางอันนี้สไลด์ลง
เนี่ย
ตับปลา
อ๋อตับปลา ตับหรือดี
ว่าแต่คนไม่เยอะ
หืม
ร้อนเป่าก่อนดิ
ฮะ
ว่าแต่คนไม่เยอะ
คายออก
ว่า
ว่าคนไม่เยอะ
เจ็บ ลิ้น
อะไร
อ๋อ
ติดเชื้อกลับมา แต่น้องไม่มาเนี่ย
มาธุระอยู่
มา ติ๊ก
ติ๊กมาอย่าบ่อย
ไอ้ติ๊กมันยังไม่กินข้าวนะ
อืม
ชิมก่อนนะคำหนึ่งนะ
กินดีครับ
เดี๋ยวนะ
ตำแตงนะครับ
ขอชิมก่อนคำหนึ่ง
ยามันคือผมหัวมันอมลมนะ พยามันจะลูกอม
โอ้
อื้อหือ
แซ่บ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  ครับ ถ้าทำห้างขึ้นได้ได้ยิง จิบบ่อยมากตรงนี้
อยากไม่มีสมาธิรถวิ่งผ่านไปอย่างตั้งบันไดอยู่
มาน้อง
จ้ะเอาใส่จานเลยเนี่ยระวังไม่กลัวแมว
แม่ แม่ตุ้ย
แม่ไม่กินค่ะแม่กินยาแล้ว
เอาใส่จานใหม่เฮ้ยอันนี้เอาใส่จานนี้
ไม่ใส่นั่นแหละ โอ้ยไง โอ้ยหัวไผอะไรหัวอยู่ทั้งทีเด้อ
ตรงไอ้นั่นเด้ต่ำเด้เป็นมั่งหัว
โอ้ย นี่สิบ่มาแล้วเนาะสองคน
ไม่มา ไปเที่ยวละ
ผัดปลาเหรอ
ความ
อืมอร่อย
สวัสดีค่ะ
จามตักข้าวลง
สวัสดีครับ อือหือ
ใครว่าไม่เผ็ด
เห็นไหม
เผ็ดอยู่นะ
เหรอ
อร่อยไหมครับ
ไปแล้วบ่หมดบ่ให้เมื่อแท้เนาะ
ก็คลิปนี้ก็คงเป็นคลิปง่ายๆนะครับผมยิงปลามาทำอาหารนะครับผม ขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ชื่อ เจ้าของบ้าน <laughs> นัทบ๊ายบายหน่อย ทานให้หมดนะครับ เอ
จานเลยนะ
มาก
มันยกไปหมดเลย
ข้าวจานมาแล้ว